บันทึกการเดินทาง วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม เที่ยวภูเก็ต สามวันสองคืน พักโรงแรมดุสิตธานีลากูน่าภูเก็ต ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน โรงแรมดุสิตธานีตั้งอยู่ในลากูน่าภูเก็ต มีโรงแรมมากมายอยู่ในนี้ เดินเที่ยวได้ทุกโรงแรม โรงแรมทรายลากูน่าภูเก็ต อยู่ติดกับโรงแรมดุสิตธานี วิธีเดินทางไปโรงแรมต่างๆ คือใช้บริการทางเรือ หรือรถชัตเติลบัส นั่งเรือชมโรงแรมรอบลากูน ผ่านโรงแรมอังสนา ทริปครั้งนี้ใช้สิทธิ์จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งตั๋วการบินไทย โรงแรมและร้านอาหาร เรือหรือรถใช้บริการฟรี ลอดใต้สะพานของโรงแรมอังสนา ตั้งอยู่กลางลากูน ใช้สะพานเชื่อมเดินไปชายหาด พอลอดสะพานออกมาจะเห็นฝั่งซ้าย คือโรงแรมโมเวนพิกรีสอร์ท ด้านขวาคือโรงแรมบันยันทรีภูเก็ต มีซับบอร์ดให้เล่นบริการฟรี มาลองใช้บริการร้านอาหารของบันยันทรี ลองเดินสำรวจทางไปท่าเรือ ขากลับจะลองใช้บริการทางรถ รถชัตเทิลบัสบริการภายในลากูน่า หน้าตาประมาณนี้ นั่งผ่านโรงแรมอลามันดา ทริปต่อไปเที่ยวเกาะกูด สามวันสองคืน วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน เราจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งตั๋วเครื่องบินบางกอกแอร์เวย์ จากสนามบินสุวรรณภูมิมาจังหวัดตราด เที่ยวบินไฟล์แรกมาถึงประมาณบ่ายโมง ใช้เวลาบินประมาณหนึ่งชั่วโมง มาถึงสนามบินจังหวัดตราด เช่ารถลีมูซีนไปท่าเรือแหลมศอก ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ท่าเรือแหลมศอกมีบริการเรือข้ามไปเกาะกูด ทั้งหมด สาม เจ้า คือบุญสิริ เอ็กเพรส ปรินเซส ทริปนี้เลือกใช้บริการเรือบุญสิริ เพราะสะดวกเรื่องเวลาไฟล์บินขาไปขากลับ ขาไปเลือกเวลาเรือเที่ยวสุดท้ายรอบ สิบสี่จุดสองศูนย์ ขากลับเลือกเวลาเรือเที่ยวแรกรอบ เก้าโมงเช้า เพื่อให้ทันขึ้นเครื่องบินไฟล์แรก เพราะต้องเผื่อเวลาเดินทางไปสนามบิน ใช้รถลีมูซีนที่สนามบินทั้งขาไปและกลับ ทริปนี้ไปกันหลายคนเลยใช้บริการรถตู้ รถตู้จะมาส่งที่สำนักงานเรือบุญสิริ เพื่อมารับตั๋วเรือขาไปและขากลับที่จองไว้ และนั่งรถจากสำนักงานไปที่ท่าเรือแหลมศอก บริการขนสัมภาระของเราไปที่ท่าเรือ เรือบุญสิริเป็นเรือแบบคาตามาราน เรือความเร็วสูงแบบสองท้องสองร้อยที่นั่ง ใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงเกาะกูด พอไปถึงเกาะกูดก็ต้องนั่งรถสองแถวเข้าที่พัก ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพราะรวมอยู่ในตั๋วเรือแล้ว นั่งรถสองแถวเข้าที่พักใช้เวลาครึ่งชั่วโมง คืนแรกพักที่หาดบางเบ้า พักสยามบีชรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทสามดาวแต่ชายหาดทะเลสวยมาก น้ำทะเลใสชายหาดทอดยาว มีลักษณะเป็นอ่าวเลยทำให้ไม่มีคลื่นลมทะเล น้ำทะเลนิ่งมากเหมือนเล่นอยู่ในสระว่ายน้ำ เหมาะกับการเล่นซับบอร์ดหรือพายเรือคายัก ที่พักคืนที่สองคือจามเฮาส์หาดตะเคียน การเปลี่ยนโรงแรมจะมีบริการรถสองแถวมารับฟรี เที่ยวบนเกาะกูดมีแบบให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์ หรือเช่าเหมารถสองแถว ทริปนี้เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่วันละสองร้อยห้าสิบบาท ขี่ไปเที่ยวน้ำตกคลองเจ้า เที่ยวหาดคลองเจ้ายอดฮิตที่ควรมา ถ่ายรูปกับต้นมะพร้าวคู่ที่ยื่นไปในทะเล ไฮไลท์ของเกาะกูดที่ควรต้องมาเช็คอิน อยู่บริเวณหน้าโรงแรมชิงเกอร์เบล ขี่มอเตอร์ไซค์ไปท้ายเกาะ กินร้านนุชชี่ซีฟู้ด รับโครงการเราเที่ยวด้วยกัน จัดเต็มอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลา จ่ายค่าอาหาร หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐออกให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พักคืนที่สอง โรงแรมจามเฮาส์ หาดตะเคียนไม่ค่อยสวยเหมือนหาดบางเบ้า แต่โรงแรมจามเฮาส์เป็นโรงแรมห้าดาว ห้องพักสวยมากสมราคา สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทริปเกาะกูด สามวันสองคืนประทับใจมาก บินกลับบางกอกแอร์เวย์ สนามบินสุวรรณภูมิ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาใหม่อีกนะ เกาะกูด